แอร์หมวยรีวิววันนี้เมย์จะพาทุกคนมากดแจ้งสิทธิ์ลดหย่อนภาษี S S F R M F สองพันยี่สิบสอง แบบง่ายๆกันค่ะ วิธีการจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลย ขั้นตอนง่ายๆ แค่เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ finnomena เขาได้รวมลิงก์ของ ยี่สิบเอ็ด บลจให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบลจ Aberdeen Asset Plus บัวหลวง กสิกรไทย เกียรตินาคินภัทร กรุงศรี กรุงไทย ไทยพาณิชย์ ฟิลลิป และอื่นๆ กว่า ยี่สิบเอ็ด บลจ เราซื้อกอง S S F R M F กับที่ไหนไว้ ก็เข้าไปกดให้ความยินยอมได้เลยค่ะ ลองมาดูตัวอย่างถ้าเราซื้อกอง S S F R M F กับทางบลจกสิกรไทยไว้ ก็กดเข้ามาที่ลิงก์ อ่านข้อตกลง ติ๊กปุ่มยอมรับแล้วกดตกลงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นใส่ข้อมูลเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดของเราแบบปีพศ แล้วกดตกลง เลือกมีความประสงค์ให้บริษัทเปิดเผยใช้สิทธิลดหย่อนภาษีต่อสรรพากร แล้วกดยืนยันได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยออกจากระบบได้